กินอ่ะเนี่ย
เอาถ้วยมาให้มันตัก เอาเมนูออกไปเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่หาวหงป่าคาเฟ่หรือเดอะสวอนนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากนะเป็นสีฟ้าแล้วมีเป็ดด้วยมีเป็ดมีชีวิตจริงๆอยู่ตรงนี้นะคะแล้วคุณผู้ชมก็มาล่องเรือเป็ดได้ด้วยนะต้องเสียเงินเท่าไหร่ลูกล่องเรือเป็ดเนี่ย
20 บาท
20 บาทเองแล้วมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะคะเข้าไปถึงในนี้ได้เลยบอกเลยว่ามันเป็นบรรยากาศกลางทุ่งนาที่ถนนมหาสวรรค์พุทธมณฑลที่เท่าไหร่
พุทธมณฑล
สารยาค่ะคุณผู้ชมวันนี้คุณแม่สั่งอันนี้มาเลยเนี่ยแกงส้มกุ้งชะอมแล้วก็นี่แกง ต้มยำนะคะต้มยำปลาช่อนทอดต้มยำปลาช่อนทอดคุณแม่บอกว่าเอาหม้อไฟฉันชอบกินร้อนฝุดๆเอาแก้วมาเลยแล้วนี่เสียบปลั๊กยังน้ำจะได้เดือดทันทำคอนเทนต์เสียบปลั๊กเลย นี่คุณผู้ชม คุณแม่ไม่รอช้าคุณแม่กินเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ตักน้ำแข็งใส่แก้วมาเลย6 แก้ว อร่อยมากเอาน้ำแข็งใส่นี่เลยเอาแก้วเปล่ามาให้แม่ เทน้ำออก แก้วนั้นก็ได้มา อ๋ออันนั้นจะมาให้แม่ชงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเทน้ำออกเดี๋ยวไปเอาใหม่มา
อันนี้ใส่น้ำแข็งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใส่น้ำแข็งมาเลยลูก อ่ะตะแกรงต้องรับมา เอาแก้วเมื่อกี้แก้วชงมาอีกอยู่ไหนน้ำมันเยอะไป แก้วส่งมาให้แม่ช่วยแม่มาเป็นผู้ช่วยแม่ คุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้นะคะคือสลิมดิ้ง ไฟเบอร์กล่องหนึ่งมันจะมี10 ซองซองหนึ่งเนี่ยมันจะมี15 กรัมนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้นะคะรับประทานนะคะมันจะช่วยดักจับไขมันก่อนอาหารกินหลังอาหารมันจะช่วยเผาผลาญนะคะแล้วถ้ากินก่อนนอนเนี่ยมันจะช่วยดีท็อกล้างลำไส้นะคะ18 ชั่วโมง8 ชั่วโมงมันจะขับถ่ายออกมาหมดพุงยุบเลยนะคะวันหนึ่งเนี่ยคุณแม่กินเยอะมากเลยกินเป็น10 มื้อเพราะว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะต้องรีวิวนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาคุณแม่ก็โชคดีมีตัวช่วยอันนี้นะคะโอ้โห อันนี้อะไรโอ้โห ปลาช่อนยักษ์ ที่สุดจานนี้เท่าไหร่บอกคุณผู้ชมเลยคนก็จะได้กล้ามากิน400เองเหรอโอ้ยตัวเท่ายักษ์เลยที่สุดเลยตอนแรกอะคนเขาก็คิดว่ามันแพงนะเพราะว่ามันเป็นคาเฟ่ไงคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าเมนูเขาเยอะมากนะเมนูเขาเยอะมากแล้วมีดนตรีด้วยนะแต่ว่าแม่ขอร้องให้เขาปิดดนตรีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีลิขสิทธิ์เอ้าน้ำแข็งใส่มาอีกแล้วแก้วเล็กก็ใส่มา ใส่มาเลยใส่มา6แก้วคุณผู้ชมเจ้าขาเราก็เช็คแบบนี้นะคะ Slim Drink Fiber กล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่งมี15กรัมนะคะ500เราไม่ขายเราขายเพียงแค่205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170สนใจโทรมาเลยนะคะ 081-630-4622 เดี๋ยวจะเทอันนี้ให้คุณแม่ให้คุณผู้ชมดูนะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะน่ากินฝุดๆโอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมอร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้แต่ก็เอา เดี๋ยวขอแก้วชงแม่มาหน่อย อันนี้มันเอาแก้วนั้นก็ได้มาเทน้ำออกแล้วแก้วชงนี่อันนี้ชงไม่ได้ เอาน้ำเนี่ยใส่แก้วนั่นไงแล้วแก้วนี้มาชงไง นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังรอน้ำเดือดระหว่างรอน้ำเดือดเราก็มากินอันนี้คืออะไรอ่ะลูก ลาบเป็ดลาบเป็ดมีข้าวเหนียวไหม มีเอาข้าวเหนียวมาลาบเป็ดต้องกินกับข้าวเหนียว นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่โอ้โห น่ากินฝุดๆอาหารอีสานก็มี แซ่บมากเลย แซ่บมากแซ่บมากนี่ใส่น้ำแข็งให้เต็มแซ่บมากคุณผู้ชมอร่อยมาก น้ำเดือดแล้วใช่ไหม อ่ะเทใส่แก้วชงนี้นิดเดียวนิดเดียวพออ่ะเทมาช่วยแม่หน่อย ช้อนชงเอามาให้แม่หน่อย อ่ะพอ ช้อนชงส่งให้แม่คุณผู้ชมเจ้าขาตอนนี้คุณแม่จะมาชงอันนี้นะคะ Slim Drink เอาตั้งไว้เดี๋ยวมันลวกแม่ อันนี้คือ Slim Drink Lemon Berry ค่ะต้องใช้น้ำร้อนร้อนชงเลยนะคะนี่ค่ะกล่องหนึ่งนะคะมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมเข้มข้นมากเดี๋ยวคุณแม่จะเทให้คุณผู้ชมดูนะคะนี่ค่ะโอ้โหน่ารับประทานที่สุดเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมโอ้โห นี่เอาน้ำร้อนใส่มาอีกนิดหนึ่งมันติดก้นอ่ะรับไปเดี๋ยว เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมคือตัวนี้นะคะ Slim Drink Lemon Berry กล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัม15 กรัมค่ะ เอาน้ำเอาแก้วไปใส่น้ำนั่นแล้วเอาแก้วชงมาให้แม่ใหม่เนี่ยเอาแก้วเปล่าเนี่ยไปใส่น้ำนั่น นี่ค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมชามะนาวผสมตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่และแบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัม500ไม่ขายขายเพียง200 5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์คนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งคุณผู้ชมดูนี่แค่ซองเดียว20 บาทเข้มข้นมากเดี๋ยวอันนี้หนูเติมน้ำแข็งลงไปอีกนะ เดี๋ยวจะอันนี้คุณแม่จะมาชงอันนี้นะคะเอาช้อนชงให้แม่หน่อย อันนี้คือ Slim Drink เฟปปูชิโน่ค่ะ Slim Drink เฟปปูชิโน่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาต้องใช้น้ำเดือดๆนะคะกินร้อนๆก็ได้ตอนเช้ากินกับปาตั้งโกก็ได้กินกับเบเกอรี่กินกับเค้กอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาส่งแก้วให้แม่หน่อยลูก แก้วเนี่ย นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่เราก็ใส่ลงไปนะดื่มร้อนก็ได้ดื่มเย็นก็ได้ค่ะดูสิคะน่ารับรับแก้วไปเดี๋ยวอันนี้นะคะคุณผู้ชม Slim Drink เฟปปูชิโน่กล่องหนึ่งมี50ซองซองหนึ่งมี15กรัมนะคะ500เราไม่ขายเราขายเพียงแค่205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ค่ะแล้วก็มีอย.นะคะเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะขายถูกที่สุดในประเทศไทยขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนนะคะส่งออกไปทั่วโลกเราขายถูกที่สุดค่ะแล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลอันนี้อร่อยมากค่ะอร่อยมากแก้วนี่ตก20 บาทเติมน้ำแข็งให้เต็มลูก เอาน้ำร้อนใส่แก้วมาแก้วชงรับไปแล้วเดี๋ยว น้ำร้อนใส่แก้วชงมาแม่จะทำให้คุณผู้ชมดูอีกแบบนึง นี่ไงแก้วชงอ่ะใส่น้ำร้อนมา อันนี้ใส่เยอะกว่าเมื่อกี้เท่าตัวเพราะว่ามันชงเยอะ เอาช้อนชงมา คุณผู้ชมค่ะอันนี้คุณแม่จะมาชงนะคะเดี๋ยวเอาแก้วน้ำแข็งมาตั้งตรงนี้ คุณแม่จะมาชงอันนี้ค่ะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่านะคะอันนี้อร่อยมากจะมีสารสกัดจากกระบองเพชรที่ลดความอ้วนสารสกัดจากโกจิเบอรี่นะคะซึ่งมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง500เท่านะคะทำให้ผิวสวยแล้วก็สารสกัดจาก คาโมไมล์ช่วยในการนอนหลับนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็มีวิตามิน B1 B6 มีผงข้าวกล้องจากโปรตีนถั่วลันเตาขาวนะคะแล้วก็ ข้าวกล้องงอกนะคะข้าวกล้องหอมแดงงอกอ่ะใส่น้ำร้อนอีกมันไม่พอ อ่ะ ใส่มาอีก มันไม่พออ่ะอีก เอาแก้วที่เติมน้ำแข็งทั้งหมดมาตั้งตรงนี้แม่จะได้เทให้คุณผู้ชมดูอันนี้รับไปไว้ตรงนี้ก่อน ที่เติมน้ำแข็งทั้งหมดอ่ะ คุณผู้ชมเจ้าขานี่คือ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่านะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอร่อยมากค่ะนี่ค่ะกล่องหนึ่งนะคะ500เราไม่ขายเราขายเพียงแค่300ส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีขายถูกที่สุดในประเทศไทยเราขายส่งนะคะมีอย.ค่ะคุณผู้ชมคนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นขาย590เราขายเพียงแค่300ส่งฟรีด้วยค่ะคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยค่ะอันนี้ของเราต้องชงน้ำร้อนนะคะต้องชงกับน้ำร้อนเดือดๆน้ำร้อนใช้เหมาะพอแล้วเอาเตาออกเลยมันจะได้ไม่เกะกะ จะได้มีที่ตั้งอาหารนี่ค่ะคุณผู้ชม เนี่ย เราเข้มข้นมากของเราเข้มข้นมากนะคะเข้มข้นมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยเข้มข้นมากเดี๋ยวแม่ต้องเอาน้ำแข็งใส่ไปหน่อยกลัวมันเดี๋ยวไอ้แก้วนี่แตกเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะใส่ความร้อนได้หรือเปล่า นี่ค่ะคุณผู้ชม คุณแม่ผสมน้ำแข็งลงไปนิดนึงกลัวมันร้อนแล้วเดี๋ยวแก้วที่เขาเอามาให้เราอะแตกเอาน้ำแข็งใส่มาอีกเนี่ย อร่อยฝุดๆอร่อยฝุดๆต้มยำไปบอกเขานั้นมาใส่หน่อยมันไม่เดือด
ได้ค่ะ
ไอเอทิลแอลกอฮอล์มาใส่ให้มันเดือดฝุดๆ
สี่ก้อน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่านะคะอร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยเดี๋ยวคุณแม่จะเทให้ดูนะคะเข้มข้นมากๆอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆนะคะของเราเนี่ยนี่ค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง12 กรัมนะคะเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์พอรับประทานแล้วมันจะควบคุมความหิวทำให้เราอิ่มนาน8 ชั่วโมงทำให้เรากินข้าวไม่ลงมันเลยทำให้เราผอมนะคะคุณแม่เนี่ยน้ำหนัก83นะคะพอคุณแม่เนี่ยมากินอาหารเสริมพวกนี้น้ำหนักคุณแม่ลดไป10 กิโลตอนนี้เหลือ73 กิโลอุ้ย6 6 6 6 6 6 6คุณผู้ชมนี่เดี๋ยวให้ดู น่ารับประทานมากๆเห็นไหมคะน่ารับประทานมากๆอันนี้เดี๋ยวตั้งตรงนี้เลย นี่ค่ะคุณผู้ชม คือแก้วไวน์เขามีแค่2 ใบอุ้ยหกอีกแล้ว นี่ค่ะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะน่ารับประทานมากๆเลย Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่านะคะ โอ้โหน่ารับประทานสุดๆค่ะนี่เห็นไหมคะคุณเรียงไปตะกล้องเรียง โอ้โห น่ารับประทานไอ้น้ำร้อนมาใส่นิดหน่อยอันนี้ไม่ละลาย ใส่ตรงนี้หน่อย เอาน้ำแข็งมาเติมแก้วพวกนี้ให้เต็มตะกล้องเรียงไปนู่น น้ำแข็งมาเติมแก้วให้เต็มน้ำร้อนใส่ เอาช้อนตรงเนี้ยช้อนชงคนคนคน คนคนแล้วตั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งเททิ้งเดี๋ยวแม่จะแล้วน้ำแข็งมาเติมคุณผู้ชมเอาข้าวเหนียวส่งมาให้แม่หน่อยเอื้อมไม่ถึง ผักเอามาใกล้แม่ น่ากินฝุดฝุดโอ้โหปลาช่อนตัวนี้ คืออันนี้ให้เขามาใส่ไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหคุณแม่ชอบกินลาบเป็ดที่นี่ลาบเป็ดที่นี่แซ่บมากแซ่บสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเติมน้ำแข็งให้เต็มทุกแก้วอันนี้ด้วยมาอันนี้เอาไป แล้วนี่โชว์ตรงนี้เลยมาเรียงมาตรงนี้จะได้สวยน้ำแข็งเติมให้เต็มเดี๋ยวคุณแม่จะกินเอาช้อนคนหน่อยคนให้มันตกตะกอนอ่ะใส่เลยลูก ใส่เลย กินข้าวเหนียวกับลาบเป็ดลาบเป็ดที่นี่แซ่บมากคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะลาบเป็ด แซ่บมาก แม่ครัวที่นี่โอเคเลย คือจะบอกว่าที่นี่สะอาดมากผักเผือกอะไรสะอาดมาก หงป่าคาเฟ่ เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
9 โมงยัน 3 ทุ่มครับ
9 โมงถึง 3 ทุ่ม อร่อยเยี่ยมเลย ราคาไม่แพงอันนี้เท่าไหร่มาบอกคุณผู้ชมเร็ว
แกงส้มชมกุ้ง
อันนี้180
180เองคุณผู้ชมแล้วแกงส้มเขาอร่อยมาก แบบไม่ใส่เนื้อปลาในน้ำแกงส้มไม่ได้แบบว่าหลอกลวงนะใส่แต่น้ำมะขามเปียกนะ อันนี้เขามีเนื้อปลาในน้ำแกงส้มเลย อันนี้หอยจ้อหอยจ้อจิ๋วอันนี้ขุยปูคุณผู้ชม เนี่ย จ้อจิ๋วจ้อจิ๋ว เอา ส้อมไปไหน ส้อมมาให้แม่ ส้อมอยู่ไหน คุณผู้ชมเจ้าถามนี่จ้อจิ๋ว จ้อเอ๋ย แปลกไหมคะ หอยจ้อจิ๋ว อร่อยมาก ใส่น้ำแข็ง อันนั้นจะใส่ให้เต็มทุกวัน เอาจ้อปูมา ขุยปู คุณผู้ชมนี่คือขุยปู หอยจ้อจิ๋วน่ารักมากอ่ะ อร่อยมากเลย ที่สุด ที่สุดค่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก ฟัง ส่งปลาให้แม่หน่อยเอื้อมไม่ส่งจะตักกินให้คุณผู้ชมดูเนี่ยหนูช่วยหน่อย อันนั้นตักไป
วางกระเป๋านะคะพี่
ปลาช่อนอะไรนะลูกอันนี้
เป็นปลาช่อนลุยสวน
ปลาช่อนลุยสวนค่ะคุณผู้ชมตัวใหญ่ยักษ์มากเลย อร่อยมาก จะบอกเลยว่าอาหารที่นี่เขาข้าวยังอร่อยเลย เนี่ย แกงส้มอร่อยมาก เดี๋ยวลองกินอันนี้ต้มยำ ต้มยำนะคะต้มยำปลา แซ่บมากแซ่บมาก ถูกใจเนี่ย ถูกใจมากเลยเนี่ยคุณผู้ชม
ให้พี่แบบ
ลาบเป็ดอร่อยมาก แค่ผักเข้ามาหน่อยเดี๋ยวมันหล่นแตกผักเข้ามา ไม่ต้องใส่หรอกลูก อร่อยมากๆข้าวเหนียวถุงเท่าไหร่เผื่อคนจะมากินเขาจะได้รู้ราคาไปเขากลัวแพง
10 บาท
10 บาท10 บาทเองไม่แพงเลยแล้วผักเขาสะอาดมากเนี่ยคุณผู้ชมดูแต่เนี่ย ของหวานมาเสิร์ฟเลยของหวานมาเสิร์ฟเลย เยี่ยมที่สุดในปัตตภีเลยเนี่ยอร่อยมากๆคุณผู้ชม ชอบมากแกงส้มที่นี่อร่อย คือน้ำแกงส้มเขาเข้มข้นรสชาติดีแบบมีใส่เนื้อปลาในน้ำด้วยไม่ได้แบบว่าแกงส้มแบบหลอกลวงอ่ะใส่แต่น้ำมะขามเปียก <laughs> คุณผู้ชมพอเรากินอาหารเยอะๆกินข้าวเหนียวกินข้าวเยอะๆกินอาหารมันๆเยอะๆของทอดเรามีตัวช่วยตัวนี้ค่ะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นะคะ ผสมมะนาวมีตระกูลเบอร์รี่กล่องหนึ่ง500ไม่ขายเราขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170เราขายถูกที่สุดในประเทศไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลโทรมาได้เลย 081-630-4622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะดื่มมาให้ดูนะคะว่ามันอร่อยขนาดไหนเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆชื่นใจ ชื่นใจมากคุณผู้ชม ส่งอันนี้ให้แม่หน่อยเอื้อมไม่ถึงกาแฟ คนตัว มันตกตะกอนช้อนคน มันตกตะกอนไง คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือ Slim Drink เฟสปูชิโน่นะคะเป็นเก่งส้มยูสุรับประทานตอนเช้าร้อนๆก็ได้นะคะกินกับปาท่องโก๋ก็ได้กินกับเบเกอรี่ก็ได้ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วของเราเป็นหัวเชื้อนะคะอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมเราขายเพียงแค่200 500ไม่ขายขาย200มีอย.นะคะ5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170ค่ะขายถูกที่สุดในประเทศไทยเราขายส่งค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะดื่มให้ดูนะคะอร่อยมากอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆอันนี้20 บาทเองนะคะในนี้20 บาทเองค่ะ อร่อยมากชื่นใจ อร่อยมากชื่นใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามาส่งอันนี้ให้แม่แก้ว ไม่แก้วไวน์สิ แก้วไวน์
น้ำเปล่าอยู่นี่นะคะ
หนูเอาไอ้ช้อนคนให้แม่มันตกตะกอน มา อันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่คือสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่านะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง12กรัมกล่องหนึ่ง500ไม่ขายมีอย.นะคะแต่เราขายเพียงแค่300ส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะคนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อคนอื่นขาย590เราไม่ขายเราขายเพียง300อร่อยมากเดี๋ยวคุณแม่จะดื่มให้คุณผู้ชมดูนะคะ
มีเก็บเลยไหมคะหรือว่าเอาไว้ เนี่ยจับมันมีนานแล้ว ต้องหาอะไรมาโชว์
อร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยอร่อยจริงๆเลยค่ะนี่นะคะมันจะมีส่วนผสมส่งมาให้แม่กัน จะมีส่วนผสมนะคะของผงโกโก้ผงข้าวโอ๊ตโปรตีนจากถั่วรันเตานะคะพอดีเลตโตสแล้วก็นมผงขาดมันเนยอินูลีนนะคะฟุตโตออริโกแซคคารายผงข้าวกล้องคั่วผงข้าวกล้องหอมแดงงอกนะคะ L-carnitine L-carnitine L-phenylalanine สารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากกระบองเพชรสารสกัดจากโกจิเบอรี่ผงคาโมไมล์วิตามิน B1 B6 สารสกัดมีแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ กล่องหนึ่งเราขายเพียงแค่300คนอื่นขาย590เราขาย300นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง12กรัมคุณผู้ชมดูสิคะเข้มข้นน่ารับประทานมากๆเลยค่ะรับประทานแล้วผงคาโมไมล์มันช่วยในการนอนหลับนะคะแล้วก็ตัวสารสกัดจากกระบองเพชรเนี่ยมันจะช่วยลดความอ้วนค่ะและอันนี้นะคะเมื่อเรารับประทานอันนี้นะมันจะทำให้เรากินนะคะอิ่มนาน8ชั่วโมงทำให้เราไม่หิวเราก็เลยผอมเอามาช่วยส่งอันนี้ให้แม่หน่อย
อันนี้เป็นบานอฟฟี่
อันนี้รับไปไว้ตรงนั้นอันนี้คืออะไรนะ
บานอฟฟี่
บาร์ลอฟฟี่ที่แม่สั่งเมื่อกี้ใช่ไหมเป็นไอติมใช่ไหมลูก
อ๋อไอติมอยู่นี่ค่ะ
อันนี้คือ
เค้กค่ะ
เค้ก สั่งเค้กเหรอแม่สั่งขนมปังไปไม่ให้เห็นปังเย็น ส่งผิดหรือเปล่า
อันนี้ อ๋อ
สั่งปังเย็น
ให้มาทาน
เอามาให้โชว์ใช่ไหมมีสั่งปังเย็นไปอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือ
เย็นรอสักครู่
อันนี้แก้วเท่าไหร่
อันนี้65 บาท
นี่ค่ะ65 บาทนะคะนี่คือตัวบลูเบอรี่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะมีสตรอเบอรี่มีบลูเบอรี่ อร่อยมากคุณผู้ชมอันนี้ไอติมอันนี้เรียกว่าอะไร
ซอเบตสวีทค่ะ
เชอร์เบต ขอช้อนหน่อย
ช้อนอยู่ข้าง
อ๋ออยู่อ่ะนี่ค่ะอันนี้คืออะไร วัฟเฟิล อุ้ย อันนี้คือ
สตรอเบอรี่เชอร์เบต
แล้วตรงกลาง
เป็นวานิลา choc chip ค่ะ
วานิลา choc chip ลองดูสิ อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยมากอันนี้คือชูเชอร์รี่นะคะ เยี่ยม ช่วยรับแม่ไปหน่อย มีสั่งปังเย็นไปเขาส่งผิดหรือว่ายังทำอยู่
อันนี้ปังเย็นกำลังทำ
เดี๋ยวปังเย็นมาแล้วจะมากินให้คุณผู้ชมเอาส่งอันนี้แก้วนี้ให้แม่หน่อย ไม่ใช่สีแดง คุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้คือ Slim Drink Fiber นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่งมี15 กรัมเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะหัวเชื้อแป้งโลไม่กี่บาทแต่หัวเชื้อโลเป็นแสนค่ะเรานะคะ10กล่องหนึ่งมี10ซองเราขายแค่200 500ไม่ขายมีอย.นะคะแล้วก็5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีสนใจนะคะอันนี้นะคะรับประทานก่อนนอน จะเป็นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะรับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงนะคะจะพุงยุบนะคะแล้วก็จะช่วยดีท็อกล้างลำไส้ค่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชม12กล่อง 2,000 เนี่ยคุณผู้ชมซื้อไปกินนะคะ1เดือนน้ำหนักลด10กิโลค่ะอันนี้นะคะเพราะว่า FC ของคุณแม่เนี่ยมาซื้อไปกินนะทุกคนบ่นดีหมดเลยบอกว่าคุณแม่ดีมากเลยคุณพลอยนะคะแม่เขาอายุนี่78นะคะแบบว่า4วัน5วันไม่ถ่ายแล้วเขาก็ซื้ออันนี้แม่เขาน้ำหนัก86โลนะคะซื้ออันนี้ให้คุณแม่เขากินนะคะ1เดือนกับ19วันคุณแม่เขาน้ำหนักลดไป15กิโลเขาดีใจมากเลยเพราะหมอสั่งให้ลดนะคะ Slim Drink Fiber กล่องหนึ่ง500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะตกกล่องละ170เราขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ100,000 คนเราส่งออกไปทั่วโลกเลยคุณผู้ชมลงทุนแค่ 2,000 นะคะ ไปขายหมดได้ 6,000 กำไรต้อง 4,000 ค่ะคุณแม่ขายถูกที่สุดในประเทศไทยเพราะเราขายส่งคนอื่นขาย590คุณแม่ขายแค่200นะคะ5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ตกกล่องละ170เอาช้อนคนหน่อยลูกเอาแล้วน้ำแข็งเติมมันจะได้เย็นๆคนก่อนแล้วเติมน้ำแข็ง2ก้อนเดี๋ยวคุณแม่จะดื่มให้คุณผู้ชมดูนะคะรสชาติเป็นยังไงอร่อยมากเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ นี่สีสันน่ารับประทานเลยนะคะสนใจโทรมาเลย 081-630-4622 หรือ Line ID นะคะ @leena.gang Line มี @leena.gang จะดื่มให้คุณผู้ชมดูค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะนะคะมาแล้วปังเย็นใช่ไหมลูกอ่ะช่วยรับหน่อยสิลูก มาแล้วค่ะตั้งเลยลูกตั้งเลยโอ้ยนี่ปังเย็นอะไรอะลูก
ปังเย็นนมสด
ปังเย็นนมสดแล้วก็มีท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งนี่เราต้องราดลงไปหรือว่าไม่ต้องราดก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่อ่ะลองราดดูนะอันนี้คือนมสดอ่ะราดนมสดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาถ้วยนี้เท่าไหร่เผื่อคุณผู้ชมจะมากิน
189
189 บาทนะคะปังเย็นนมสดและอันนี้คืออะไรอ่ะซอส
ซอสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ก็ราดลงไปเลย <laughs> นี่ราดลงไปเลยราดลงไปเลยนะคะสนุกมากนี่สนุกมากเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เท่าไหร่พี่
189 บาท
189แล้วก็ไอตัวไอติมนั่นก็189นะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คืออะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียก fruit salad นะแต่ fruit salad เดี๋ยวให้ตากล้องก็เทเองเดี๋ยวมันล้นแม่ขอชิมก่อน ไหนขนมปังอ่ะ
ขนมปังอยู่ด้านล่างค่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชม ไอ้ตัวนี้กรอบๆคืออะไรอ่ะ
คอนเฟก
อร่อยมากขนาดยังกินไม่ถึงขนมปังนะ สุดยอดเลยอ่ะ อร่อยมาก อยู่แถวไหนเผื่อคุณผู้ชมจะมากินเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 9:30 ค่ะ ถึง 3 ทุ่มตรง
9:30ถึง 3 ทุ่มนะคะคุณผู้ชมมาได้เลย Swan
The White Swan
The Wild Swan Cafe Swan แปลว่าห่านแล้วอันนี้จริงๆชื่อหงป่าคาเฟ่ใช่ไหม Swan แปลว่าห่านแล้วว่าแปลว่าหง <laughs> ฉันตกภาษาอังกฤษ นะหงป่าคาเฟ่หรือ The Swan Cafe and Restaurant เปิด 9:30ถึง 3 ทุ่มอยู่ที่
ถนนเลียบคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ
ถนนเลียบคลองมหาสวัสดิ์พุทธมณฑลที่
อำเภอพุทธมณฑลค่ะตำบลศาลายาค่ะ จังหวัดนครปฐม
ศาลายา อร่อยมากอ่ะมาให้ได้นะคุณผู้ชมมีเบอร์โทรไหม บอกคุณผู้ชมเลยเดี๋ยวเขาจะโทรถามทาง เดี๋ยวมีคนตามมากินเนี่ย สวยมากคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากเลย
เบอร์โทรนะคะ 0954474412 ค่ะ
0954474412 เฟซบุ๊กมีไหม
มีค่ะ
ชื่อ
The White Swan เช่นเดียวกัน
The Wild Swan ไลน์มีไหม
ไลน์ก็ add เบอร์โทรที่ให้ได้เลยค่ะ
บอกอีกทีก็จดไม่ทัน เบอร์โทร
เบอร์โทร 0954474412 ค่ะ
0954474412มาให้ได้คุณแม่มาแล้วประทับใจแล้วนั่งเรือนี่นะ20 บาท ถ่ายรูปได้ด้วยสวยมากเลยมีดนตรีด้วยนะแต่ว่าแม่ขอร้องให้เขาปิดเพราะว่าเดี๋ยวแม่โดนบัฟมันมีลิขสิทธิ์วันนี้ลาไปก่อนจ้ะอร่อยมากมีความสุขมากเลย